สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วกับเมาท์มอยกับนางฟ้านะจ๊ะวันสุดท้ายแล้วนะคะ
น้องกับนางฟ้าค่ะ
วันเสาร์นะคะ
จ้ะ
แล้วก็เป็นการดูแบบว่ารายเดือนนะจ๊ะไม่ใช่รายปักนะจ๊ะโอเคนะ
รายเดือนนะคะ จ้ะ
คนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ
เดือนมิถุนาย น
โชคชะตาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
กับชายหญิงนะคะ
มามามาเร็วเร็วเร็วดูซิ active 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 แต่ไพ่ไม่ค่อย active เท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของการงานเป็นยังไง การงานโอเคละงานมันเข้าเยอะนะ คุณก็ทำงานตลอดเลยนะแต่ว่า
อ่ะ อืม
ไม่รู้ดิคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ คุณไม่ค่อย happy กับสิ่งที่คุณทำอ่ะ ทั้งทที่คุณก็ไม่ได้ว่างเว้นจากการทำงานเลยนะ งานเข้าตลอดเลยนะคะ
อืม ก็มีอะไรให้ทำตลอดไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าว่างว่างสักหน่อย
เอ อ นั่นน่ะดีจนบางครั้งบางทีก็รู้สึกอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะ
อืม
เปลี่ยนที่ทำงาน อยากจะย้ายงาน อยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่รู้ว่าคุณในเมื่อมันเป็นสิ่งที่แบบเป็นอาชีพของคุณน่ะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่มันก็สร้างรายได้ให้คุณน่ะ คุณก็ทำไปสิคุณจะเครียดทำไมคุณจะไม่พอใจทำไม
ใช่ ค่ะ
ทำทำไปก่อนนะจ๊ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็เรียกว่าเข้ามาแหละค่ะเนื่องจากคุณเป็นคนที่มีฝีมือเนาะก็ทำงานพวกเกี่ยวกับงานฝีมืองานอะไรอย่างเงี้ยคือจะได้เงินอยู่พวกอาหารหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือน้กัน
อืม จ้า ได เงินเข้าตลอดล่ะ
แต่ว่า คือมันมีเงินอะแต่เราไม่พอใจว่ากับการเงินของเราที่เรามีอยู่
เออ
เราอะอยากจะได้มากกว่านี้อีกหรือแบบ
ใช่
ทำไมมันไม่พอสักทีอะไรอย่างงี้เนื่องจากว่าเราไม่เราไม่มีความพอเพียงเนาะเราก็อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ตอนเนี้ย
อืม
คืออยากให้แนะนำว่า ใจเย็นๆดีกว่าทำในสิ่งที่เราทำอยู่นี่แหละดีแล้วนะคะ
อืม อ่ะคุยอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพแล้วกันนะคะช่วงนี้ไม่รู้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วกันนะคะ
อืมใช่เพราะมันขึ้นมา
เพราะว่าถ้าป่วยเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะเกิดอาการแบบทำงานไม่ได้อะคุณก็จะรู้สึกอึดอัดว่าแบบคุณป่วยแล้วคุณทำงานได้ไม่เต็มที่อ่ะ
ใช่ อืม
นะคะอ่ะด้วยอ่ะในเรื่องของความรักนะจ๊ะความรักมันขึ้นไพ่
ค่ะ
เดทขึ้นมาอีกแล้วขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะคะเขาบอกว่ามันก็เหมือนลักษณะแบบว่าสัญคือเขาใช้คำเดิมอะสัญญาณอันตรายมาเคาะประตูหน้าบ้านอะมันเกิดอาการแบบว่าเขาเรียกอะไรวะแก้วเริ่มราวแล้วว่าเพราะว่าเหตุเพราะว่าคุณไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็นไง
อ่ะ อืม นะคะ อืม เขาเป็น
เข้าใจปะ
ในตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงก็แล้วแต่ละกันเพราะคุณก็เป็นคนเลือกเขามาเองเขาให้เขาเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมานั่งคุยกันว่าตกลงแล้วเราจะเอายังไงกับชีวิตคู่ของเรา
อืม ค่ะ อืม
มันเปลี่ยนได้ไหมตรงนี้คุณไม่พอใจคุณไม่ชอบในสิ่งที่แฟนคุณทำแฟนคุณเปลี่ยนได้ไหมอ่ะแล้วแฟนคุณล่ะมีสิ่งอะไรมีอะไรที่แบบตัวเขาไม่ชอบในตัวคุณบ้าง
อืม อ่าใช่
และอะไรที่คุณต้องปรับต้องเปลี่ยนบ้างอย่าคิดแต่มุมของตัวเองคนเดียวเข้าใจปะ
ใช่แนะนำว่าคุยกันดีกว่าแล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรกับตัวแฟนของคุณมากเพราะว่าเรารักในตัวตนของเขาดีกว่า
โอ้เพราะฉะนั้นเรามาเคลียร์กันให้มันรู้เรื่องดีกว่านะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบว่าไม่พอใจอะไรซึ่งกันและกันนะจ๊ะอ่ะต่อ
ค่ะ อ่าใช่ อ่าสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้
จ้า
ก็มีแหละค่ะอาจจะมีคนในเครื่องแบบอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะในเครื่องแบบนะคะ
จ้า ในเครื่องเบรกเข้ามาเลยนะ แรปลิ้นแผลบๆเลยนะคะ
ไม่รู้เป็นอะไรนะคะก็อาจจะเป็นรปรปภก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
ชอบหรือจะเป็นสัปเหร่อก็ได้นะ
ก็ประมาณว่ามีคนในเครื่องแบบเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะเรื่องมากไงเนื่องจากว่าเออคุณแบบว่า
อืม เออ เยอะไงเยอะเยอะเยอะ
เยอะอะคุณเยอะอยากได้นู่นอยากได้นี่แบบว่าเอ้ยไม่พอใจอะไรเงี้ยแต่ก็
จ้า จ้า
ก็ดูดีๆแล้วกันว่าถ้าโอเคถ้าเขาเป็นคนดีก็ลองคบกับเขาก็ได้นะคะ
อืม นั่นแหละค่ะอ่าเรียบร้อยไหม
จ้ะ
อ่ามาดูเก้งกวางหมากชนีนางฟ้าน่ารักของเรากันบ้าง
สำหรับเพศที่สามนะคะ
จ้าไหนดูซิเป็นยังไงอุ้ยตาย
ฟรุงฟริงฟรุงฟริง
อ่าอ่าเรื่องของการงานนะจ๊ะช่วงนี้ทะเยอทะยานอยากจะย้ายอยากจะเปลี่ยนอยากจะออกอยากจะเพิ่มอยากจะเติมอยากจะทำอะไรมากมายหลายสิ่งนะจ๊ะ
อืม ความคิดเยอะ
อ่าช่วงนี้ต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแหละนะแล้วก็บางคนมีเกณฑ์ย้ายงานมีเกณฑ์เปลี่ยนงานนะมีเกณฑ์เปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนบริษัทอะก็ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่นะเพราะว่าคุณเองก็มี
ค่ะ อ่าฮะ อืม
choice เลือกเยอะอะนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณอยากทำแล้วคุณคิดว่ามันเหมาะสมกับคุณคุณก็ย้ายได้เปลี่ยนได้โอเคตามนั้นหรือบางคนทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้มันอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการขยายสาขาการเพิ่มเติมสาขาอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมองลู่ทางเปิดร้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เพราะว่าทุนก็เริ่มมีนะคะ
ใช่ อ่าฮะ ค่ะ อืมค่ะ ทำได้ ใช่
นะคะก็เปิดอะไรที่มันสบายๆแล้วก็ entertain ละกัน
เอออะไรที่แบบว่า
ที่คุณทำแล้ว happy แล้วมีความสุขอ่ะอ่านั่นแหละค่ะ
ใช่ ค่ะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าสวยและรวยมากนะคะเพราะว่าขึ้นเก้าเหรียญมาแต่
จ้า จ้า
ก็ช่วงเนี้ยก็คิดแต่จะจับจ่ายช้อปปิ้งคือสามารถทำได้เต็มที่เลยค่ะ
จ้า จ้า นะคะแล้วเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้เล็กๆนะคะช่วงนี้นะคะก็จะแฮป
อ่า
happy แหละลาบการไปปาร์ตี้ไปกินดื่มเที่ยวนะจ๊ะไม่ค่อยอยู่อยู่บ้านอยู่ช่อง
ใช่หรือคิดจะลงทุนเอาอะไรก็ได้เหมือนกัน
อ่าได้อ่าในเรื่องของความรักเป็นยังไงกันบ้างความรักก็จะพูดว่าไงอ่ะก็
อืม
happy ดีนี่ก็หลั่นลาก็มีคนมาให้เลือกเยอะอ่านี่พูดถึงคนมีคู่แล้วใช่ป่ะพูดถึงคน
อ่ะ เออ <laughs> ก็มีคู่แล
พูดถึงคนมีคู่แล้วก็มีคู่ไปก็อยู่ไปแล้วแหละนะแต่ว่ามันก็ไม่รู้สิเขาก็มี
้ว เออ
choice ด้วยอ่ะ
ใช่
คุณก็มี choice ไม่ได้แค่คนที่อยู่กับคุณอย่างเดียวอะนะคุณก็ยัง
อืมก็คุณก็สวยเนาะ
เออคุณก็ออกไปเจาะแจ๊ะนู่นนี่นั่นตามสไตล์ของคุณตามสไตล์ของเราเนี่ยแหละนะก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เออ อ่ะช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดก็ถือว่าคุณอ่ะสวยแล้วฮอตฮิตมากเพราะสวยแล้วรวยเนาะเพราะสวยรวยเนื้อก็หอมคนก็ตอมค่ะ
จ้า จ้า คนเหรอ
นั่นแหละค่ะมีคนตอมค่ะ
คนนะ
ก็มีคนรุมร้อมคุณตอมเนาะก็ดูดีๆละกันแหมมี
จ้า เออ ก็เนี่ยก็ได้หลายไม้อยู่นะ
โอ้ก็มีตั้งหลายไม้ก็เลือกเอา
ก็ได้สามไม้อยู่อะก็เออเออก็เออได้ตั้งสามไม้แล้ว
ต่ำๆก็สามไม้อะไรอย่างนี้ <laughs> เลือกเอาละกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฮอตนะคะก็ดูดีๆว่าใครอะจริงใครหลอกนะจ๊ะ
จ้า โอเคเรียบร้อยแล้วมาโอ้โหใครสนใจดูดวงกับแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะก็ศูนย์
เออ
เก้า สอง เก้า หก เก้า สาม เก้า หก เก้าค่ะ
สำหรับใครอยากดูดวงกับแม่หมอริกาเดอะทาโร่นะคะก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ
จ้าแล้วก็อัปเดตกันได้นะคะกับแฟนเพจ Facebook AngelZab ของเรานะคะก็ไปกดไลค์กันได้นะคะ
ใช่ แองเจิลของเรานะคะ ใช่
โอเคโอ้โหเดี๋ยวต้องเจอกันแบบเดือนหน้าเลยนะ
อ่า
โอ้โหห่างกับ
ยังไงแต่เรา
ก็นี่ทิ้งไว้เผื่อจะคิดถึงไง
ทิ้งไว้ใช่
เข้าใจป้าเดี๋ยวเรามีเวลาเราก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็อย่าลืมเราสองคนแล้วกันเราก็ติดตามของอ่าคลิปของเราไปไปด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์เยอะๆแล้วกันเข้าไปช่มกันมากๆนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช เราจะมีอะไรอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ
เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้สวัสดีลาก่อนนะคะเจอกันเดือนหน้าเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ